สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับ i d e l ค่ะ i d e l จากสาขาพัทยา Terminal 21 นะคะ
แล้วก็เจมส์นะครับผมจากสาขา Terminal 21 พัทยาเช่นกันครับ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องสินค้านะคะที่มีความสดใสน่ารักมากๆ packaging ก็คือข้างนอกเหมือนปกสมุด แต่ข้างในเหมือนช็อกโกแลตค่ะ
Yes
ตัวนั้นคือ
Yes Henna นั่นเองนะครับ
เต็ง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 
ซึ่งเป็น hair dye ตัวใหม่ของ Lush เลยครับ
ใช่ค่ะเฮนน่าของเราเนี้ยคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินชื่อเฮนน่ามาบ้าง
อืม
ไอเนี้ยอยากแบบถามคุณเจมก่อนว่ามันใช่ตัวเดียวกันกับที่เวลาเราใช้ paint มือไหมคะที่เป็นตัวแบบ paint สีแดงๆที่มืออะไรอย่างเงี้ยมันต่างกันยังไงบ้าง
สำหรับการที่ paint มือตรงเนี้ยครับผมจะเป็นลายที่เขาใช้สมุนไพรจิ้มลงไปครับผมซึ่งเป็นสีที่มาจากตัวเฮนน่าหรือ red henna เลยครับผมอันนั้นก็จะคล้ายๆการสักเลยครับ
ที่บอกว่า paint มือได้ไงค่ะอันนี้เราสามารถเอามาย้อมผมได้เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ความจริงหลักการจะคล้ายๆกันครับอย่างตัว red henna เนี่ยครับเขาเป็นตัวที่เราสามารถเอาไป paint มือใช่ไหมครับซึ่งตัวเม็ดสีจากธรรมชาติตัวนี้ก็จะฝังอยู่บริเวณชั้นหนังกำพร้าที่มือของเราเนี่ยแหละครับผมแต่ว่าตัวของ red henna ทั่วพอมาใช้กับผมอะครับ hair dye ตัวนั้นเขาจะเป็นตัวที่เคลือบชั้นผมไว้ครับทำให้เกิดเป็นสีต่างๆขึ้นได้
ก็คือมันจะต่างจากปกติที่เราย้อมผมแล้วมันจะเป็นการเข้าไปกัดเม็ดสีผมนั่นเองถูก
ถูกต้องครับ
แสดงว่าตัวนี้ก็คือแบบปลอดภัยแล้วก็แบบว่าทำให้ผมไม่เสียด้วยถูกไหมใช่
ถูกต้อง
โอเคเลยค่ะนอกจากตัว Red Henna นะคะถ้าเราไปดูที่ ingredient กันค่ะก็จะเห็นว่ามีอีกหลาย ingredient เลยที่จะเป็น ingredient หลักๆที่มีอยู่ในตัว Henna ทุกตัวค่ะก็คือตอนนี้เราจะมีเป็นตัว
ครับ
Cocoa Butter ค่ะแล้วก็จะมีตัว Clove Bud Oil ด้วยอย่าง Cocoa Butter ของ Lush ค่ะตอนนี้เราอะ sourcing มาจากแบบว่าหลายที่มากๆในแต่ละที่นะคะที่เราไป sourcing มาเนี่ยค่ะเราก็จะมีการแบบไปช่วยเหลือหรือว่าได้แบบมีการจ่ายค่าแรงอย่างเป็นธรรมเพราะว่าถ้าคุณลูกค้าพลิกดูข้างหลังค่ะจะเห็นว่าเขาเขียนว่าเป็น
อืม Fair Trade
Fair Trade Organic Cocoa Butter เลยค่ะใช่ก็คือมีการปลูกอย่างออร์แกนิกแล้วก็มีการแบบ
ถูกต้องเลย
support แบบว่าเป็น farmer แบบว่าให้การมีงานทำเนาะแล้วก็ได้รับค่าจ้างที่เป็นธรรมด้วยค่ะใช่
และอีกหนึ่ง ingredient สำคัญนะครับผมของตัว Henna hair dye ของเรานะครับผมก็คือตัว clove bud oil ครับผมหรือว่าตัวใบน้ำมันสกัดจากตัวเมล็ดกานพลูครับผมเอาตัวของเมล็ดนะครับไปตากแห้งก่อนครับเสร็จแล้วก็นำมาต้มเพื่อให้เกิดกลายเป็นลักษณะของสลามหรือเมือกครับตัวนี้จะให้ในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นกับเส้นผมมากๆครับนอกจาก cocoa butter ที่แบบความชุ่มชื้นมากๆแล้ว clove bud ยังเป็นตัวที่ช่วยเติมน้ำให้กับผมเราอีกเพราะฉะนั้นผมเราจะนุ่มมากๆหลังจากการที่เราใช้ตัวเฮนน่าเสร็จเรียบร้อยครับ
ใช่ สุดยอดไปเลย
เหมือนทั้งแบบทั้งได้ผมได้สีผมแล้วยังบำรุงไปด้วย
ใช่ ถูกต้องสำหรับตัวเฮนน่าทั้ง5สีของเรานะคะตอนนี้เดี๋ยวจะลองไล่สีจากเข้มไปอ่อนให้เพื่อนๆทางบ้านได้ลองดูกันนะคะก็คือจะมีเป็นสีที่เข้มที่สุดนะคะเป็นสีนัวค่ะแล้วก็รองลงมาจะเป็นตัว brun นะคะหรือว่า
Brun.
โอเคค่ะแล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นตัว
Yes.
Marron นะคะ Root แล้วก็ Venetian ตามลำดับเลยค่ะ
มาเริ่มที่สีโทนทึบโทนแรกเลยครับผมก็คือน้องนัวนะครับหรือว่าน้องนอนะครับหรือว่าจะออกเสียงให้ถูกต้องก็คือ
Noix.
นะครับตามนั้นเลย
นะคะ
<laughs> นะครับผมสำหรับตัวสีตัวนี้ครับผมก็จะเป็นสีออกแนวแบบโทนน้ำตาลแบบทึบๆเลยครับแต่ก็จะมีความ undertone เย็นๆอยู่ด้วยครับผมสามารถใช้ในการโกรกสีผมได้นะครับผมตัวนี้จะมี ingredient ที่สำคัญอยู่หลายตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัว red henna จากอิหร่านครับผมแล้วก็จะมีตัว indigo herb powder ด้วยครับแล้วก็จะมีตัว noni powder กับ fruit juice ครับผมเดี๋ยวมาเริ่มที่ noni กันก่อนเลยแล้วกัน
ได้เลยค่ะ
ตัวนี้ครับชื่อภาษาไทยเราจะเรียกเขาว่าลูกยอครับผมซึ่งตัวลูกยอเนี่ยครับจะมีสรรพคุณในหลายประเด็นมากๆเลยครับถ้าเอามากินเนี่ยก็จะช่วยในการ antioxidant ได้ดีครับเพราะว่าเขาจะมีวิตามินอยู่ค่อนข้างเยอะครับไม่ว่าจะเป็นตัว folic acid ครับ B9 หรือว่าวิตามิน C และ E ครับซึ่งจะทำให้ตัวหนังศีรถ้ามาใช้กับผมนะครับจะทำให้ตัวหนังศีรษะกับเส้นผมเนี่ยครับมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นครับผมนอกจากนั้นเขายังเป็นแหล่งของโปรตีนที่ดีมากๆด้วยครับผมเพราะเขาจะมีกลุ่มไบโอตินค่อนข้างเยอะทำให้เส้นผมเนี่ยนุ่มด้วยครับผม
ได้
นอกจากนี้ตัวโนนี้ตัวเนี้ยครับผมเขาก็ยังจะทำให้ตัวสีของตัวเฮนน่าเราอะครับมีประกายที่มีแบบมิติมากขึ้นด้วยครับและยังเป็นตัว self preservative ของ product ของเราด้วยครับ
ใช่ค่ะ ตัวที่เป็น self preservative นี้ก็คือหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่ที่เป็นสารสังเคราะห์ที่เป็นเรื่องของสารกันเสียเข้าไปเลยด้วยค่ะ
ใช่ถูกต้อง
ใช่ นอกจากตัวที่เป็นลูกยอหรือโนนิที่เจมเพิ่งพูดไปนะคะยังมีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน
ครับ
อันนี้เห็นได้ในหลายตัวเลยค่ะ น้องชื่อว่า Indigo Herb Powder นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ถ้าในชื่อภาษาไทยที่หลาย ๆ คนน่าจะคุ้นกันนะคะน้องก็คือผงคราม หรือว่าเป็นสีครามที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันนะคะ ที่เป็นสีออกโทนน้ำเงินนะคะ จริง ๆ แล้วตัวที่เป็น Indigo ค่ะ ตัวนี้เราจะได้มาจากเป็น shrub ของแบบของต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งเราก็จะนำมาแบบมาบดละเอียดค่ะ
โอ้ครับ
มันจะได้เป็นผงคล้ายๆเป็นผงครามเลย ซึ่งจริงๆตัวนี้ถ้าเป็นตัวสีของเขาค่ะ มันจะได้สีที่เป็นสีเข้มมากๆ เป็นสีดำเข้มแบบ
อืม
inky black เลยค่ะ แต่ว่าพอเรานำมาผสมกับ ingredient อื่นๆ แล้วในตัวของนัวของเราตัวนี้ค่ะ เขาก็จะได้เป็นสีออกโทนช็อกโกแลต สีโทนน้ำตาลเข้ม
อืม
ซึ่งเป็นสีโทนเข้มที่สุดที่เรามีในตอนนี้เลยค่ะ
ใช่
ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วตัวผงครามนะคะ ตัวเนี้ยมันจะค่อนข้าง activate ได้ดีกับความร้อนหรือว่ากับ heat ดังนั้นจริงๆแล้วถ้าตอนที่
ครับ ถูกต้อง
ใช้ตัวนี้เนาะอาจจะแนะนำว่าอาจจะแช่ตัว bath bomb ของ Lush ไปด้วยก็ได้ค่ะ แบบว่าเปิดน้ำอุ่นๆ ร้อนๆ เลยแบบ steamy bath นะคะ แล้วก็
ครับ
ย้อมผมไปในเวลาเดียวกันเลย
มาตัวที่2กันครับซึ่งยังเป็นอยู่ในสีโทนออกดาร์ทึบๆ dark ๆอยู่ใช่เป็นโซนเย็นอยู่นะครับผมก็คือตัวน้องบรุน
ทึบเย็น ใช่ไหม
นะครับหรือบรันหรือบรุน
หรือบรัน หรือบรัน
ใช่หลากหลายชื่อมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอ่านตามฉลากก็คือบรันเนาะ
หรือเราสามารถ
ได้ครับผม
pronounce ได้นะคะแบบ native
Run.
Like that
นะคะ
นะครับแบบนั้นเลย
ได้เลยแต่ว่าเพื่อให้เข้าใจกันง่ายขึ้นเดี๋ยวเราจะเรียกน้องว่าน้องบรันละกันได้เลยค่ะ
น้องบรันก่อนละกันนะครับได้ครับสำหรับตัวน้องบันตัวนี้ครับผมเขาก็จะมี ingredient red henna แน่นอนนะครับผมแต่ว่าเขาก็จะมี ingredient อื่นๆ เพิ่มเติมเข้ามาที่น่าสนใจครับก็คือจะเป็นกลุ่ม indigo นะครับผมที่ให้สีออกแนวโทนเย็นๆอยู่แล้ว แล้วก็จะมีกลุ่มที่บำรุงเส้นผมได้ดีมากๆ และทำความสะอาดด้วยครับไม่ว่าจะเป็นตัว fine sea salt นะครับเป็นตัวเกลือที่ทำให้ผมเราไม่แห้งแต่ยังมีการยก volume ของผมได้ครับแล้วก็จะมีตัว nettle powder ครับสามารถฆ่าเชื้อที่หนังศีรษะแล้วก็เส้นผมได้ครับแล้วก็ยังจะมีตัว Iris Moss Powder ด้วยครับผมซึ่งเป็น ingredient ที่ช่วยในการปลอบประโลมเส้นผมได้ดีมากๆครับแต่จะมีตัวน่าสนใจอยู่ตัวหนึ่งครับไอเดียในตัวนี้
ใช่ค่ะ จริงๆ ถ้าเป็นตัวนี้เนาะที่เพิ่มเข้ามาค่ะ จะเป็นในส่วนของ ground coffee ซึ่งจริงๆ
Yes.
ground coffee จะเป็นตัวที่ใช้เยอะมากๆเลยค่ะใน Lush เนาะซึ่งถ้าเป็นตัวนี้เราได้มาจากที่เป็นเหมือน roaster เป็นเหมือนแบบโรงคั่วกาแฟค่ะ ที่เมืองพูลที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งตัวนี้ที่โรงคั่วกาแฟค่ะ เราจะใช้เป็นพลังงานหมุนเวียน
ครับ
แล้วก็พยายามลดเรื่องของ carbon footprint ให้ได้มากที่สุดเลย ซึ่งตัวที่เป็นกาแฟนะคะ นอกจากจะมีstory ที่น่าสนใจแล้วค่ะ ตัวนี้ยังจะช่วยเรื่องของการเพิ่มมิติค่ะให้กับสีผมให้สีมีความแบบเย็นขึ้นค่ะ ดังนั้น overall เลยค่ะของตัวแบรนด์ตัวนี้ตัวบรันตัวนี้นะคะเขาก็จะให้เป็นสีที่ค่อนข้างมีความเย็นเป็นน้ำตาลนะคะที่มีความแบบว่าแบบ
ว้าวว้าว shiny
วาวๆมีความมันวาวขึ้นมา
มาก
โอเคค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นสีที่มีความสว่างขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ก็คือสี
ๆอืม
marron หรือว่า
Marin.
นั่นเองค่ะ อย่างตัวนี้นะคะจะมีingredient ที่น่าสนใจที่เพิ่มเข้ามาค่ะ ก็คือจะเป็นตัว Hibiscus Flower Infusion นะคะ หรือว่าเป็นตัวกระเจี๊ยบแดง แต่ก็ยังมีingredient
ครับ
ที่เราเพิ่งได้เรียนรู้เขาไปค่ะ ก็คือจะเป็นตัว Indigo ค่ะ หรือว่าเป็นตัว Ground Coffee นะคะ รวมไปถึงตัวที่เป็น Fresh Lemon ด้วยค่ะ ตัวนี้
ใช่ครับผม
มีingredient ที่น่าสนใจหลาย ๆ ตัวเลยที่ให้โทนสีแล้วก็มิตินะคะที่หลากหลาย ดังนั้น overall ของสีของตัวนี้ค่ะ มันจะได้สีที่เป็นน้ำตาลที่มีความอบอุ่นแบบเกาลัด แล้วก็เวลาออกแดดมันก็จะมีความเป็นประกายแดงด้วย
อ่า ประกายแดงๆ ใช่
ใช่ค่ะ ตัว hibiscus นะคะ หรือว่าตัวกระเจี๊ยบแดงนอกจากที่เวลาเราใช้เป็นตัวเครื่องดื่ม infuse กับน้ำใช่ไหมคะ
อืม ใช่กิน
หรือเป็นตัวชาค่ะ
ใช่
ตัวนี้ยังสามารถใช้เป็นสีย้อมอย่างธรรมชาติได้ด้วย เพราะเขาจะให้เป็นสีที่ออกโทนประกายแดงๆ
ครับ
หรือว่าเป็นสีโทนแบบสตรอเบอรี่แบบออกแดงๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
อมชมพู ใช่ ซึ่งถ้าอย่างตัวนี้ของ Lush ค่ะ เราได้มาจากซัพพลายเออร์หลายที่มากๆ เพราะอย่างที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาว่า Lush อะค่ะ
ครับ
มี Factory แบบว่าอยู่ทั่วโลกเลย
ทั่วโลกเนาะ
ใช่ ดังนั้นเราอาจจะเน้นเรื่องของการไป sourcing ingredient ที่มันใกล้กับตัวโรงงาน เพื่อลดเรื่องของการขนส่งแบบว่าข้ามโลกเพื่อแบบจะได้ไม่ต้องปล่อย carbon footprint เยอะเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ
ลด carbon footprint ใช่ อีกหนึ่ง ingredient ที่น่าสนใจของตัวนี้นะครับ ก็คือ Fresh Lemon อย่างที่ไอเดียบอกเลยครับ ตัวนี้เขาเป็นตัวที่สีออกกลางๆจากทั้ง 5 ตัวครับผม ด้วยความที่เขามีมะนาวมาเสริมตรงนี้ครับผมมะนาวจะเป็นตัวที่สามารถฆ่าเชื้อที่เส้นผมได้ครับ แล้วก็เป็นอาหารผมตั้งแต่สมัยโบราณเลยครับผมคู่กับตัวเบียร์ครับผม
ใช่
ใช่ เมื่อก่อนก็ใช้เบียร์กับมะนาวสระผมกันครับนั่นแหละครับ
กินด้วยแล้วก็
Yes ถูกต้องใช่ครับ
หมักไปด้วยนะคะ
ความเงางามตรงนั้นก็จะเกิดขึ้นได้จากการใช้มะนาว และยังเป็นตัวที่ทำให้สีของตัว hibiscus ครับเข้าไปติดอยู่กับตัวเส้นผมเราได้ดีขึ้นด้วยครับ อืม
จริงๆ แอบกระซิบว่าถ้าใครสนใจเรื่องเบียร์นะคะ ที่ Lush มีเป็น
อ่า
The Golden Cap ค่ะ ตัวนั้นเป็น conditioner เป็น press แบบก้อน
Press Conditioner Bar ใช่ครับ
ใช่มีแบบเบียร์ stout อยู่ด้วย สามารถแบบลองไปดูเพิ่มเติมที่หน้าร้านได้ด้วยค่ะ
ผมนุ่มมากครับ ผมใช้แล้ว
ใช่ มาถึงตัวที่ 4 แล้วนะคะตัวนี้ถ้าเห็นจากรูปก็จะเห็นว่าน้องมีสีแบบว่าแดงสดใสมากเลยค่ะ
ครับ
ตัวนี้ingredient หลักๆของเขาค่ะ ก็จะมีเป็นตัว Red Henna ค่ะ Hibiscus Flower แล้วก็จะเป็นตัว Fresh Lemon เลย และนอกจากนี้ก็จะยังมีเป็นตัว ingredient ที่ช่วยเรื่องของการบำรุงผมอย่างตัว Rosemary ค่ะ ซึ่งตัวนี้จริงๆก็มีในแบบ hair care ของ Lush หลายตัวเหมือนกันนะคะ เพราะว่านอกจากน้องจะช่วยเรื่องของการ toning เส้นผมแล้วนะคะ ก็คือช่วยเรื่องของ anti bacteria แล้วก็แบบโปรโมทใช่
ใช่ฆ่าเชื้อ
แล้วก็เหมือนกระตุ้นแบบให้เหมือนแบบผมแบบมีความแบบ
ผม
hair growth ให้มีความแบบผมงอกมากขึ้นไวขึ้นด้วย
งอกไวขึ้น ผมว่าสุขภาพดี
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ โอเคค่ะ
<laughs> ครับ
ถ้าอย่างตัว Rouge นะคะ ถ้าคุณลูกค้าแบบว่าดูที่ingredient ก็จะเห็นว่าตัวเนี้ยได้นำตัวที่เป็นพวก indigo หรือว่าตัวที่เป็น noni ที่เป็นสีโทนเย็นนะคะ ออกไปทั้งหมดเลย ดังนั้นตัวนี้ก็จะเลยเหลือแค่มีความเป็นแบบสีโทนแดง ประกายแดง มีความสดใสเป็นออกทองแดงทองแดงหน่อย
อ่า
เวลาออกแบบแดดอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีความแบบสดใสน่ารักมาก ๆเลยค่ะ ตัวนี้
ใช่ครับ ซึ่งตัว Rouge ของเราความจริงแล้วอะครับผมสามารถใช้เป็นสี base ในการย้อมก่อนได้นะครับสำหรับคนที่มีผมสีโทนอ่อนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสีเทาหรือว่าสีทองหรือสีขาวแบบนี้ครับสามารถใช้น้อง Rouge ครับในการย้อมก่อนในครั้งแรกได้ แล้วค่อยตามด้วยกลุ่ม marron เบรนหรือนัวครับผมเพื่อให้ได้เฉดสีตามที่ต้องการได้เลยด้วยครับ มาถึงสีตัวสุดท้ายของเรากันแล้วนะครับ ซึ่งสีตัวนี้ครับจะเป็นสีออกแนวโทนอ่อนที่สุดเลย แล้วก็shiny มากๆครับเขามีชื่อว่า Venetian ครับผมหรือที่ออกอย่างถูกต้องก็คือ
Venetian.
ตามนั้นเลยนะครับผม
ตัวนี้เป็นตัวน้องใหม่ของเราด้วยค่ะ น่ารักมากๆ น่าสนใจมากๆเลยด้วยค่ะใช่
ถูกต้องครับผมตัวนี้ครับจะมีingredient น่าสนใจหลายตัวเลยอย่างที่เดลแจ้งครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว Red Henna เองนะครับหรือว่าตัว Fresh Lemon Juice ครับผมแต่ว่าเขาจะมีตัวที่ทำให้เกิดความ shiny และประกายมากๆในตัวนี้ครับผมนั่นก็คือตัวที่ชื่อว่า Cassia Obovata Powder ครับ
Cassia Obovata Powder ครับ
ซึ่งตัวนี้ครับผมเขาจะทำให้แบบ ตอนที่ย้อมลงบนเส้นผมเราครับสามารถปกป้องเส้นผมได้ด้วยครับเกิด layer ประกายสีทองที่สวยมากตอนที่โดนแดดนะครับและเขายังเป็นตัวที่ทำให้ผมของเราครับมีvolume มี curl ที่สวยด้วยเพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนแบบผม curl อยู่แล้วตัวนี้จะดีมากๆเลยเลยอยากจะแนะนำตัว
อืม
Cassia Obovata ตัวนี้ด้วยครับผมแต่ตัวที่ทำให้เกิดสีเหลืองจริง ๆ เลยเนี่ยครับในตัวนี้ครับเขาชื่อว่าตัว Chamomile Powder ครับตัวนี้เป็นตัวที่เน้นการปลอบประโลมที่เส้นผมเลยครับเม็ดสีที่เขาจะเติมลงไปที่เส้นผมตัวนี้ครับเขาจะชื่อว่าตัว Apigenin ครับผมซึ่งพอเข้าไปอยู่ในผมของเราแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดการประกายเหลืองขึ้นมาครับก็ยิ่งเสริมความทองเข้าไปอีก
โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้รู้ingredient ที่ให้สีออกโทนประกายทองไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาที่สีโทนประกายแดงในตัวของเวเนเซียนกันดีกว่าค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าอย่างที่ตัวนี้เนาะเวลา result เวลาเราย้อมเสร็จเนี้ยค่ะ ตัวนี้มันจะได้สีที่แบบเรียกว่าเป็นสีบลอนด์ประกายแบบสตรอเบอรี่ทองแดงทองแดงหน่อย ยิ่งเวลาเราออกแดดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันจะเขาใช้คำบรรยายที่ว่าเหมือนเป็นการได้รับการจุมพิตจากดวงอาทิตย์เลย ก็คือให้สีแบบออกเป็นประกายมีความแบบเป็นเหมือน
Yeah.
golden hour อะไรอย่างนี้เลย
โอ้เวอร์วัง
ใช่ค่ะ ซึ่งตัวสีแดงเนาะเราได้มาจากสิ่งที่เรียกว่า rhubarb ค่ะ ซึ่ง rhubarb ที่เราใช้เนาะจะเป็นเหมือนผง rhubarb ซึ่งตัวเนี้ยค่ะมันจะมีความเป็นเหมือนแบบเป็นกรดเล็กน้อย มีความเป็น acidic นิดนึงค่ะ
อืม
ซึ่งมันจะเป็นตัวกรดที่ชื่อว่า oxalic acid ซึ่งตัวเนี้ยมันจะช่วยในการแบบเป็นเหมือน fixative หรือว่าเป็นตัวที่ทำให้สีย้อมอะค่ะมัน
อืม ติดทน
ติดทนใช่ติดทนนานมากขึ้นด้วยค่ะมีในสบู่ของ
ครับ
Lush ด้วยค่ะ
อ๋อ
เป็นชื่อว่า Rhubarb and Custard ใช่
คัสตา ร์ดใช่
ค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้สีย้อมผมทั้งหมดแล้วนะคะ ที่ Lush ของเราค่ะ ตอนนี้เรามีเป็นตัวใหม่มาด้วยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว Bamboo Brush นะคะ หรือว่าแปรงสำหรับย้อมผมนั่นเอง
อืม
เพราะปกติทั่วไปแล้วค่ะ แปรงย้อมผมมันจะเป็นตัวพลาสติกใช่ไหมคะ
อ่า
แต่ตัวนี้ของเราจะมีความพิเศษตรงที่ว่า ตัวนี้จะเป็นไม้ที่ทำมาจาก bamboo ค่ะ เดี๋ยวให้คุณเจมลองเล่า story ให้ฟังได้ไหมคะว่าเขามีที่มายังไงบ้าง
ความจริงตัวนี้น่ารักมากเลยครับ Co-founder เนี่ยเขาเป็นคนที่เป็นสามีภรรยากันครับที่ท่องเที่ยวไปทั่วโลกแล้วก็เห็นปริมาณของขยะพลาสติกเนี่ยครับผมไปก่อกวนกับสภาพแวดล้อมค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับผมเขาก็เลยอยากจะทำแบบตัวผลิตภัณฑ์ที่สามารถลดปริมาณขยะพลาสติกบนโลกไปได้ครับก็เลยคิดค้นมาเป็นตัวแปรงตัวนี้เริ่มจาก toothbrush ก่อนครับก็คือแปรงสีฟันตัวนี้จะมีตัวที่ทำมาจากไผ่ครับเป็นไม้ไผ่เลยครับผมมาจากประเทศจีนครับผมวิธีเขาจะทำตัวนี้เขาจะตัดต้นหน่อไผ่ครับสูงขึ้นมาจากพื้นประมาณ1ฟุตครับเพื่อให้ตัวของต้นไผ่นะครับมีการโตต่อได้อย่างยั่งยืนด้วยแล้วก็เอาไม้ไผ่ตรงนั้นนะครับมาใช้ในการเจียแล้วก็ใช้เศษต่างๆนะครับที่หมดจากการเจียตัวนี้เสร็จแล้วอะครับผมไปรีไซเคิลต่อเป็นตัวสครับอื่นๆเพิ่มเติมได้ด้วยครับหรือไปทำเป็นเสื้อผ้าก็ได้
เป็นเสื้อผ้าหรือกระดาษก็ได้ด้วยเหมือนกัน่ใช่ไหม
ใช ถูกต้องแบบ sustainable มากๆ
ใช่สำหรับตัววิธีการใช้งานเฮนน่าของเรานะคะ ถ้าใครอยากรู้วิธีใช้เพิ่มเติม สามารถตามลิงก์ตึ้งตรงนี้ไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีลงวิธีใช้ตรงนี้ไว้แล้วนะคะ
ถ้าเพื่อนๆลัชชี่นะครับสนใจผลิตภัณฑ์ของเราก็สามารถแวะเข้ามาใน store ได้เลยนะครับผมพวกเราทุกคนยินดีให้บริการมากๆครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของพวกเราแล้วก็ติดตามช่องของ Lush Thailand Official ไว้ด้วยนะครับผม
ได้เลย
สำหรับวันนี้เจมส์แล้วก็
ไอเดลค่ะ จะต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย